เฟอร์รารี่มีความเร็วที่บากู อาจจะไม่เร็วเท่าเรดบูลแมคลาเรนแต่ก็ใกล้เคียงพอที่ชาลและทันเซอร์ อาจจะอยู่ในการต่อสู้ได้ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้เช่นนี้ พวกเขาได้เปลี่ยนมาใช้ปีกที่ต่ำกว่าของชาลแทนที่จะเป็นปีกที่ใหญ่กว่าที่ทันเซอร์ใช้ในวันศุกร์และตอนนี้ก็ใช้ engine mode เดียวกันด้วย แต่ถึงกระนั้นทันเซอร์ก็ยังเร็วกว่า รอบ qualify ที่บากูได้กลายเป็นฝันร้ายสำหรับทีมเฟอร์รารี่เมื่อการตัดสินใจด้านกลยุทธ์ยางที่ผิดพลาด ได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อนักขับทั้งสองคน และที่น่าขันที่ว่าทั้งชาลและทันเซอร์ต่างก็ต้องการยางที่เพื่อนร่วมทีมของตนกำลังใช้อยู่ ก่อนเข้ารอบ qualify ทีมเฟอร์รารี่มีความเชื่อมั่นทางเทคนิคว่ายาง medium คือยางที่เร็วกว่ายาง soft ประมาณ ศูนย์จุดสาม วิ และเป็นยางที่ดีที่สุดสำหรับรอบ qualify แต่ความเชื่อมั่นนั้นก็ได้นำไปสู่การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่ซับซ้อนและท้ายที่สุดแล้วก็ล้มเหลว ทันเซอร์ได้ใช้ยาง medium ไปแล้วในรอบซ้อมครั้งที่ สองทำให้เขาเหลือยาง medium ใหม่สำหรับรอบ qualify เพียง สอง ชุด ในขณะที่ชาลมีเหลือถึง สาม ชุด ด้วยเหตุนี้ทีมจึงวางแผนที่จะเก็บยาง medium ของทันเซอร์ไว้ใช้ในรอบ คิว สาม และบังคับให้เขาต้องใช้ยาง soft ในการต่อสู้ในรอบ คิว สอง ในทางกลับกันชาลที่ดิ้นรนกับความรู้สึกของรถมาตลอดทั้งสุดสัปดาห์กลับพบว่าตัวเองรู้สึกดีขึ้นมากบนยาง soft ในรอบ คิว หนึ่ง แต่เมื่อเขาเปลี่ยนไปใช้ยาง medium ที่ทีมเชื่อว่าดีที่สุดในรอบ คิว สอง เขากลับพบว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้มันทำงานได้ เขาขาดความเร็วไปถึง ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ศูนย์จุดแปด วิ และไม่สามารถหาขีดจำกัดของรถได้เลย ซึ่งท้ายที่สุดก็นำไปสู่การชนอย่างรุนแรงในรอบ คิว สาม จุดเปลี่ยนใน คิว สอง และคำอธิบายจากพิลารี่ สถานการณ์ของทันเซอร์เลวร้ายลงไปอีกเมื่อการวิ่งรอบแรกของเขาใน คิว สอง ถูกทำลายโดยธงเหลืองที่เกิดจากการที่ชาลหลุดโค้ง พอถึงตอนที่เขาพยายามทำความเร็วอีกครั้ง ยาง soft ของเขาก็หมดสภาพแล้ว และทำให้เขาตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย ทันเซอร์เชื่อว่าหากเขาได้ใช้ยาง medium ใน คิว สอง เขาจะสามารถผ่านเข้ารอบได้อย่างสบายๆ และอาจจะมีลุ้นถึงตำแหน่ง pole position ด้วยซ้ำ มาริโอ อิโซล่าจากพิราลี่ได้ให้คำอธิบายทางเทคนิคที่สำคัญ ซึ่งช่วยไขปริศนาทั้งหมด เขายืนยันว่าในสภาพอากาศและอุณหภูมิของวันเสาร์นั้น ยาง soft ดีกว่าในแง่ของการ warm up ในขณะที่สำหรับยาง medium บางครั้งมันก็ยากที่จะ warm up ได้อย่างเหมาะสม หรือทำให้ยางพร้อมในทันที คำอธิบายนี้ได้ตอกย้ำถึงปัญหาที่นักขับทั้งสองคนต้องเผชิญ ทันเซอร์มีความเร็วพื้นฐานที่ดี ถูกบังคับให้ใช้ยาง soft ที่ด้อยกว่าในภาพรวม และโชคร้ายจากธงเหลืองทำให้เขาไม่สามารถดึงประสิทธิภาพสูงสุดออกมาได้ ชาลแม้ว่าจะได้ใช้ยางที่ทีมเชื่อว่าดีที่สุด แต่กลับไม่สามารถสร้างอุณหภูมิให้ยางทำงานได้อย่างที่ควรจะเป็น ท้ายที่สุดแล้วทั้งสองคนก็ลงเอยด้วยความรู้สึกที่เหมือนกัน คือพวกเขาต้องการยางที่เพื่อนร่วมทีมของตนเองกำลังใช้งานอยู่ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการวางแผนกลยุทธ์และการประเมินสถานการณ์ทางเทคนิคที่ผิดพลาดของทีมเฟอร์รารี่ในวันนั้น อย่างไรก็ตามทั้งคู่ก็ยังคงมองโลกในแง่ดีสำหรับการแข่งขันจริง โดยหวังว่าความเร็วในการวิ่งระยะยาวที่แข็งแกร่งจากวันศุกร์จะช่วยให้พวกเขาสามารถกู้สถานการณ์กลับมาได้